ฉันต้องหาบ้านใหม่ให้แกแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้ย สวัสดีเจ้าเต่า โอ้ยเดี๋ยวนี้เก็บโตใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย สงสัยนะฉันต้องหาบ้านใหม่ให้แกแล้วล่ะที่มันใหญ่กว่าเดิมอ่ะ ว่าแต่ฉันจะหาบ้านไหนให้มันดีอ่ะ เฮ้ยคิดออกแล้ว <laughs> หล่อนี่กันนะ มาเลยเจ้าเต่า นี่สระน้ำเป่าลม ตอนนี้หน้าฝนละฉันไม่ต้องเล่นน้ำเป่าลมแล้วแหละ มามาเจ้าเต่า มามาเจ้าเต่านี่บ้านใหม่ของแก ไปอยู่เลย เป็นไงกว้างไหม มา โอ้โหหนักโอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห อยู่บ้านใหม่นะ อ๋อ โอ้ยตัวใหญ่อ่ะ เป็นไงชอบไหมชอบไหม นี่เจ้าเต่าเดี๋ยวฉันนะจะฉลองบ้านใหม่ให้แก ให้เต่ากินอะไรดีนะเฮ้ยนึกออกแล้ว มาแล้ว นี่เจ้าเต่าฉันนะจะฉลองบ้านใหม่ให้แกโดยกินลูกตา10,000 ลูก โอ้ยหนัก เอาเลยนะ ไปเลย สุดยอดสุดยอด เอาอีกเอาอีกแตงโมเอาไปเลยเอาไปเลย เฮ้ย เป็นไงชอบไหม ลูกๆไปเลย เฮ้ยเต็มเลยอะ แต่ดูเหมือนว่า3กล่องจะยังไม่พอนะเนี่ยต้องเอามาเพิ่ม มาเดี๋ยวฉันจะให้แกอีก3กล่อง ลงไปเลย โอ้ เฮ้ย เป็นไงเยอะพอไหม เฮ้ยเหนื่อย โอ้แดดจ้าเลยอ่ะ เจ้าเต่าแกกินอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปพักก่อน แต่ฉันก็มีนี่ให้แกด้วยฉันกลัวแกร้อนน่ะมาฉันหลบแดดให้แน่ ตีอยู่ในกล่องไปเลย อันนี้นี่อีกอันนึง อยู่ในนี้นะ ฉันไปพักก่อน
เฮ้ย อะไรเนี่ยลูกโดมเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยลูกตาเต็มเลยเนี่ย มันนี่กล่องอะไรมันยุกยิกยุกยิกวะเนี่ย
พ่อเป็นไรอ่ะร้องเสียงดังเลยอ่ะ
อะไรมันกัดพ่อไม่รู้เนี่ย
กัดพ่อเหรอ หรือว่า เฮ้ยมันก็เต่าดิแล้วทำไมมันพ่อให้มันกัดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยใครสั่งใครสอนเนี่ยแกเอาดีลูกตามันไว้เงี้ย
ก็ผมให้เต่ามันกินไงอ่ะเพราะผมก็ปิดไว้อยู่ดีอ่ะพ่อเอามือเข้าไปแหย่มันก็นึกว่าพ่อเป็นอาหารนะดิ โหเลือดเต่าเต็มตัวแล้วเต่าเป็นไงบ้างอะเต่า
เต่าไม่เป็นไรหรอกเว้ยเลือดพ่อเว้ย
เอาพ่อ
ดูเว้ยนิ้วหายเลย
มาพ่อแล้วผมพาไปส่งโรงพยาบาลนะพ่อ ชอบเอานิ้วแหย่เลยไม่ดูเลย